ครับตอนนี้ขณะนี้เกิดระเบิดที่เซ็นทรัลสมุยนะครับ ล่าสุด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เกิดเหตุระเบิด ที่เซ็นทรัลพลาซ่าสมุย เซ็นทรัลเซ็นทรัลเฟสติวัล ที่สมุยนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวขอ ตรวจสอบรายละเอียด มากกว่านี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์อยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าชุก ไม่รู้ว่าคนอยู่ด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ เหตุการณ์สดๆเมื่อกี้ผมอยู่ในห้างเนี่ยครับ ห้างเอ่อของ เอ่อ เป็นห้างของ Power Buy นะครับ ดูโทรศัพท์อยู่ดีๆนะครับ แล้วก็ ตึกถล่มลงมา สาเหตุน่าจะเกิดจากระเบิดข้างล่างนะครับ ดังสนั่นมากเลย ตอนนี้ดูเขากำลังวิ่งกันอลหม่านนะ โอเคตอนนี้นะครับ พนักงานนักท่องเที่ยวต่างๆก็เลย รีบออกมาเลย สภาพเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ ดูสภาพห้างนะครับ ตอนนี้ถล่ม ลงมา เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนที่ห้างจะปิดประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับ ตอนนี้ก็ดับเพลิงโปรเจกต์ตึงก็มาแล้วนะครับ ดูสภาพ ตอนนี้ดับเพลิงมาเลยนะครับ ดูสภาพคนออกมา วิ่งกันโอลหม่านเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหรือเปล่านะครับ สภาพนักท่องเที่ยวดูครับ นักท่องเที่ยวตอนนี้กำลังวิ่งกันหนีเอาตัวรอดกันนะครับ